สวัสดีครับสวัสดีบุญอยู่กับบอตาคำตะกาผมบรรยากาศเศร้าๆเนาะก็บ่ถือว่าเศร้าปานใด อยู่บรรยากาศอยู่เขื่อนน้ำอูนครับผม เพราะว่า ตอนนี้ มาอยู่เขื่อนน้ำอูน เพราะว่าบ่ได้เข้าไปหาบ่าวนิพนธ์ก็โดนเติบแล้วแต่ แต่บ่าวตะถ่ายคลิปไปส่งวัสดุที่โคกหนองนา แต่หันก็บ่ได้ถ่ายมาอีกเพราะว่าค่าเอ็ดงานครับ ลูกพี่อันเฒ่าแก่เพิ่นมาเฒ่าแก่มาอันเหมาสวนยูคาครับก็เลย ก็เลยบ่ได้เข้าไปถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมอยู่โคกหนองนา หรือ อันลางคนก็ว่าบ่าวตาบ่ค่อยลงคลิปบ่ค่อยเห็นคลิปก็แม่นครับเพราะว่าบ่าวตาก็ยากคือกันครับผมก็ยากคือกัน เทิงเอ็ด เทิงมา ตัดไม้เทิงถ่ายคลิปใหม่เนี่ยมันก็หลายอย่าง ก็เพื่อจะ เสร็จหม้องนี้ก็จะไปอีกส่วนหนึ่ง นี่ครับ งัวควายโอ้ย อยู่เขื่อนน้ำอูนครับมื้อนี้ บรรยากาศ ก็จะสินั่งกินกาแฟ ก่อนลงเฮ็ดงานครับกินกาแฟ ลงมาตักน้ำอยู่นี่อาบน้ำอาบในอยู่นี่ครับ แบบง่ายๆเลย ควายโอ้ควายหลายขนาดพี่น้อง เขาเจ้ามีหม่องเขาเจ้ามีหม่องปล่อยงัวปล่อยปล่อยงัวปล่อยควายครับ ควายก็มีครับควายอยู่เทิง ตัวนี้มันกำลังหากินไอ้ใบไผ่ใบไผ่ ที่ ที่ผมบัก มันอยู่คาลุมทับ มันก็จะกิน แล้วส่ง สายๆจักหน่อยมันก็จะลงมาทางใต้ครับ อืม แต่ไปเลี้ยงยาคูคือจะคักครับ นี่ บรรยากาศยามเช้า นี่ครับ หม้องที่ผมยืนอยู่ครับ นี่หม้องนี้จะเป็น แต่กี้ครับอันผู้เฒ่าเพิ่นว่าเขาจะมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่า ไอ้มันจะเป็นหมู่บ้านครับอยู่นี่ แล้วก็จะวัด เป็นวัด หม้องหม้องโน้นต้นไม้สองต้นพี่น้องเห็นบ่ หม้องนั่นน่ะจะเป็นโรงเรียนครับ เป็นโรงเรียนเก่าโรงเรียนแต่สมัยตะกี้ อยู่ทางใต้ อยู่ทางใต้ น้ำนี่ก็จะมีอีก หันไปทาง ผมอยู่ครับ ทางผมอยู่ทางหุ่นเนาะ มันจะเป็นบ้านหนองแคน ครับว่า ผู้เฒ่าเพิ่นบอกให้ฟัง มันจะเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งทางหุ่นจะเป็นบ้านชื่อบ้านชื่อบ้านหนองแคน ก็จั่งเข้าไปทางในทางพุ่นก็จั่งจะเป็นหมู่บ้านใหญ่เลย หมู่บ้าน หมู่บ้านเดี๋ยวนี้ครับ หมู่บ้านปัจจุบันเดี๋ยวนี้ พุ่น เขาเจ้ากำลังไล่งัวไล่ควายมา ตุ้มโฮมกันอยู่หม้องเดียวกัน จักงัวควายผู้ใดมาตุ้มกัน ยามยามกลับนี่ก็มันก็มันก็รู้จักเนาะ มันก็รู้จักว่าคอกไผคอกมันนะพี่น้องโอ้ดี ดีขนาด นกก็หลาย ให้อยู่แนวกินก็หาบ่ยาก มีมองมีเบ็ดก็ลงใส่นี่ครับ มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมครับ บ่าวต๊ะก็บ่เคยมาอีกเทื่อ ไม่เคยมาน้ำอูนเลยครับ นี่ ครั้งแรก ในชีวิตพร้อมที่ลงมาน้ำอูนแล้วก็ แล้วก็ บ่เคยออก บ่เคยไปทางไอ้ ทางหน้าเขื่อนทางไอ้ที่เขาพังโคนครับ หม้องนั้นยังบ่เคยไป เดี๋ยว จักมื้อ จะมีโอกาสไปทางพุ่นครับ อันนี้แค่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เลย มันติดกัน ใกล้ๆกับน้ำใกล้ๆกับน้ำอูนก็เลยได้โอกาส ก็เลยได้โอกาส ได้มาถ่ายคลิป ให้พี่น้องได้รับชมบรรยากาศงามๆบรรยากาศดีๆยามเช้า อยู่น้ำอูน เช้ามาเขาเจ้าก็ส่งกาแฟกาแฟออกมาปูสาดนั่งกินข้างนอก บรรยากาศโคตรดีพี่น้อง บรรยากาศดี เขาเจ้าก็จะมาเลี้ยงเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะ อืม ควายเขาเจ้าก็ย่างมาเรื่อยๆครับ เขาเจ้าก็ปล่อยออกมาเรื่อยๆ มาอีก สองสามกลุ่ม เนี่ยผมหมองพักหมองอยู่หมองเศร้า ก็พอได้อยู่ครับ แดดเริ่มอ่อนละ เห็นปะ เขาจะมายามมองครับ หลักมองตัวนี้หลักมองผมเอง พูดหอดหมดละ ไกลเติบอยู่อาจจะบ่เห็น ก็จะมายามมองครับสุดยอดมาก ห่วย หุบข้าวต้มขนมไปทางใด <laughs> เป็นไงครับ ยามมันมาตุ่มโฮมกันพุ่น ทางพุ่นก็พอทางพุ่นครับ หลายมาก บ่ฮู้ว่าจักร้อยจักพัน ฝูงงัวฝูงควายครับ โอ้ย กลุ่มหุ่นแห่งกลุ่มใหญ่ครับพี่น้อง นะ งัว ควาย หลายขนาด เดี๋ยวงัวควายมาเลี้ยงครับ อยู่น้ำก็ดีอย่างหนึ่งปล่อยเลย พื้นที่นี่เขาเจ้าเลี้ยงอยู่ตลอดว่าซั่น เลี้ยงอยู่ตลอดปล่อยลงมาก็หากินหญ้ากินยูเอง น้ำ น้ำในก็มีลง สวยๆจักหน่อยก็ ควายก็ลงกินน้ำงัวก็ลงกินน้ำนะครับ เลี้ยงแบบง่ายๆครับ ปล่อย ยามแลงมามันก็ย่างเข้าคอกเอง ยามเช้าก็เปิดคอกให้มันมันก็ย่างออกมาเองครับ ง่ายๆครับผม เอาแบบง่ายๆครับ เริ่มพากันออกไปร้านค้าแล้ว ออกไปหาแนวมากินครับ หาเหยื่อมาหา ไปหาเหยื่อมากินแล้ว <laughs> ห่วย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  ตำงัวกับเจ้าเลยนะ โพ มา งัวหน่อย นะครับ ใกล้จะแล้วแล้วครับ ตัดไม้ป้านี่ใกล้จะแล้วแล้วภารกิจ สวนแรกจะแล้วแล้วเหลืออีกสวนหนึ่งครับ สวนหนึ่งอยู่เทิงๆ เช้าๆก็นึ่งข้าวครับ บรรยากาศนึ่งข้าว ไฟกำลังติด กำลังขึ้นไอ ยอด อยู่กันทั้งสี่ครับ นอนทั้งเป กบครับในอยู่ในกิน นี่คุณ นี่ ม่วงครับ ยังหากินเฮา เครื่องมือ โซลาร์เซลล์มีครับ งามขนาดครับ จริงๆมันต้องเอาพี่น้องว่าเอาเอาโดรนมาบินดีป่ะ เนาะ ต้องเอาโดรนมาบิน เมือง เมืองจะพี่เลยครับ มุมสูงบรรยากาศมุมสูงอาจจะ งามเป็นไปได้ บินไปทางพุนพร้อมโอ้ มีโดรนเนาะพี่น้องเนาะ มีโดรนจะบินให้เมืองอยู่ <laughs> ไปแล้ว หันมาหยัง ไล่บ่ เออ ครับผมกำลังมา ห่วยห่วยมันวะ มันด่าครับห่วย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 มันวะ <laughs> อ้าว อ้าว โอ้อ้วนพี่ดีขนาดครับงัวทางนี้ งัวควายทางนี้อ้วนดีดี อืม ควายตัวนี้ก็อ้วนอ้วนควายตัวนี้ครับ ตัวอ้วนพี่พี่ ราคา ตัวละสี่ห้าหมื่นมีนะพี่น้องอ้วนพี่ครับ แต่ออกมาใหม่ๆก็ยังอ้วนครับอยู่นี่ ยอด ย่างปานคนมาเลี้ยงควายครับปานคนมาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวบัด <laughs> เป็นจั่งใดครับ พาพี่น้องเมืองบรรยากาศที่น้ำอูนหม้อง เลี้ยงวัวเลี้ยงควายของทางคนทางพี่ บรรยากาศก็ดีครับ เดี๋ยว มีโอกาส เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้า จะได้ขึ้นไปถ่ายอยู่เทิงเขื่อน เทิงสันเขื่อนทั้งหน้าเขื่อนทั้งพุ่น เดี๋ยวบ่าวต๊ะคำตากล้าจะ เดี๋ยวผมจะถ่าย วิวงามๆแบบ งามๆให้พี่น้องได้รับชมครับ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวเอาบรรยากาศส่ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวตาคำตากล้าขอ ไปเวียกเฮ็ดงานก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมอีกคลิปหนึ่ง มื้อบ่าวตาคำตากล้าไปแล้วผม บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม